แปดโมงแล้วนะฮะ Hello, good morning. I uh, Dabat set นะ Dabat set at nine uh, A M nine nine o'clock. Okay, one hour. Okay. โอเคครับ อรุณสวัสดิ์นะฮะ ก็เช้าของการเดินทางวันที่ สิบห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ยุนสบายนะ เมื่อคืนจริงๆมีหิมะตกนะ แต่ว่าตกไม่เยอะนะฮะ ตกมาเหมือนฝนนะฮะ แล้วก็เนี่ยมีเกล็ดขาวๆนะ แต่ว่าหายไปหมดแล้วนะ ก็โอเคถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่วันนี้อากาศดีนะครับ เพราะถ้าหิมะตกเราอาจจะติดที่นี่อีกวันหนึ่งนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวยังไง เก้าโมงเช้านะ กินข้าวแล้วก็สิบโมงนะ ไปกันต่อนะ โอเคครับ ตามนั้นฮะโอเคครับ กิจกรรมยามเช้านะ ก่อนกินข้าวนะ ก็ออกกายบริหารก่อนนะฮะ ยืดเส้นยืดสายนะครับ วันนี้ต้องเดินอีกประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลนะฮะ วิวใช้ได้เลยฮะ เนี่ยฮะ ที่พักคืนนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อคืน โอเคฮะ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วนะฮะ ได้เวลาออกไปทรมานร่างกายกันต่อนะ วันนี้นะฮะ เป้าหมายเราอยู่ที่ เก้า กิโลเมตรครึ่งโดยประมาณนะฮะ เราจะไปที่เมือง Manang นะฮะ เมืองอีกหนึ่งเมืองเป้าหมายนะฮะ ชาเม่ Manang นะฮะ ทิลิโคเล็ก แล้วก็ทูลงพาสนะฮะ แล้วก็ว่ากัน อ่ะ วันนี้เราจะถึง Manang แล้ว โอเค ลุย หนาวดูปากดิปากแตก โอเค เดี๋ยวทาลิปมันก่อน ไปฮะ เดินทางกันต่อ นมัสเต Take a picture. <laughs> Don't let me down, don't let me down. Me down, down, down. Me down, don't let me down, don't let me down, down, down. ตอนนี้เราเหลืออีก สี่ กิโลเมตรนะ จะถึง Manang นะฮะ แต่ว่าระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้านนะ เดี๋ยวเราพักกินช็อกโกแลตที่เราเตรียมมาไว้ แต่ว่าเนี่ยเห็นเขาสร้างบ้านนะ ก็ค่อยมาดูนี่ from Thailand <laughs> นี่นะ วิดีโอโอเค <laughs> Stone นะ house stone เนี่ยฮะเขาก็จะสร้างบ้านเป็นหินนะฮะเขาก็จะทุบๆๆหินนะ แล้วก็เอาไม้มาทำนะ แล้วก็ มีเหมือนกับซีเมนต์ เหมือนกับคล้ายๆซีเมนต์นะฮะ แต่น่าจะเป็นลักษณะของดินผสมซีเมนต์หรืออะไรสักอย่างนะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือลักษณะบ้านของคนแถวนี้ที่เขาอยู่กันนะ จะเป็นหินแล้วก็มีไม้มาแซมนะ แล้วก็เชื่อมด้วยซีเมนต์นะ เขาทุบกันแบบนี้แหละ อ่า Hey, see you again. <laughs>
You had time to lunch?
Yeah, I don't uh, lunch. I only breakfast and dinner. Just one water, mineral water.
Just mineral water?
Yeah. I eat just two meal a day. โอเคฮะ ก็ได้เวลาพักนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหลืออีกแค่สี่กิโลนะฮะ ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็นี่ไง เราเจอไอ้เจ้ากระต่ายสามตัว <laughs> คือเมื่อวานนะเขาก็นำเราไปเรื่อยๆเลยนะ แต่สุดท้ายเขาก็จะพักบ่อยนะ เราก็เลยจะควบแซงกันไปแซงกันมาบ่อยๆนะ How much sir?
One thirty.
one thirty right? Okay. โอเคฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดื่มน้ำกินช็อกโกแลตแล้วก็นั่งพักอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อ สแน็คเกิลนะครับ ชิ้นนี้จำราคาไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณสิบกว่าบาท อันนี้ฮะเป็นมื้อเที่ยงของบอลในทุกๆวันนะฮะ เวลาเหนื่อยเราก็จะ แวะกินอันนี้ฮะชิ้นหนึ่ง จริงๆวันหนึ่งเราเดินประมาณห้า หก เจ็ด แปดกิโลประมาณนี้นะวันนี้ก็เก้า เมื่อวานสิบกว่าส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยประมาณแปดนะ เราก็เดินสักสี่กิโลแล้วก็กินแล้วก็ไปต่อแต่ระหว่างทางเราก็จิบน้ำตลอด โอเคครับ โอเคนะฮะหลังจาก พักประมาณ สิบห้านาทีนะฮะ ไปเราลุยกันต่อเลยอีกสามกิโล I walk alone for uh, around ten days. Yeah. Uh, my name is Bobby and you?
Maya.
Uh-huh. Maya. โอเค นี่นะฮะ เจอสาวนะครับ เดินอยู่คนเดียวนะ เราแม่งจีบแม่งเลย <laughs> ไม่ใช่นะ แล้วก็คุยว่านางดูนางจะไปเล็กนะฮะ แต่ว่าเล็กมันไกลก็เลยเดินไปด้วยกันนะ มาคนเดียวอ่ะ สุดยอด I said you come alone very great สุดยอดมากนะฮะ อ่า โอเค เอาเป็นว่า I I say hi to camera.
Hi.
โอเคฮะ เอาเป็นว่าสามกิโลเมตรสุดท้ายเราคงมีเพื่อนสาวเดินด้วยนะ แต่แม่งเหนื่อยชิบหายเลย เดินไปคุยไป โอ้โหแม่งเหนื่อย โอเค ตามนั้น เจอกันที่ Manang โอเคฮะ ก็ แยกกับ มายามาแล้วนะ นางเป็นสาวฝรั่งเศสนะครับ ก็เที่ยวคนเดียวเก้าเดือนนะ ก็โอเคฮะ เจ๋งดี เสียดายเราคุยได้แบบ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ก็เลย ถามนางไม่ค่อยได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะ นางพูดมาบางทีก็บางคำไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ เป็นสาวช่างแวะนะ <laughs> ก็เลย ให้นาง มีอิสระของนางดีกว่านะ เพราะบางคนเขาก็อาจจะแบบเอออยากมีเวลาส่วนตัวนะ แล้วแต่แล้วแต่จังหวะโอกาส ก็เราก็เดินกันต่อนะเลย สองกิโล โอเคฮะ วิวสวยใช้ได้เลยวันนี้ อากาศก็อุ่นๆกำลังดีนะ เย้ <laughs> หมดแรง หลังจากที่เราเดินกันมา สิบสาม วันนะ ตอนนี้บอลก็มาถึงแล้วนะฮะ เมือง Manang นะฮะ คือเป็นเมืองใหญ่เมืองสุดท้ายนะครับ ที่รถมาถึงนะฮะ จากนี้ไปก็จะเป็นเป็นหมู่บ้านนะฮะ ก็จะยังมีอยู่เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า รถไปไม่ถึงแล้วนะครับ เส้นทางจากนี้ไปไม่ว่าจะไปทะเลสาบ หรือว่าจะไปโทลุงพาสอะไรเนี่ยนะฮะ โทลุงลานะฮะ ก็จะต้องเดินไปเท่านั้นนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงไปหาที่พักกันก่อนแล้วกัน Welcome to Manang โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ที่นี่นะมีโรงแรมแบบใหญ่ๆดีๆเยอะมากนะ แล้วเราเดินมาก็ไม่มีใครเรียกเราให้เข้าไปพักเลย <laughs> เหมือนเขาแบบเขาไม่ได้ซีเรียสมากนะว่าต้องแย่งลูกค้ากันนะ เหมือนกับว่าลูกค้าใครอยากพักที่ไหนก็เดินเข้าไปถามเอาเองนะ ก็เออก็ดีไปอีกแบบนะ ซึ่งเนี่ยฮะแพงชิบหายเลย <laughs> จริงๆมันไม่ได้แพงนะจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเราจ่ายแค่ร้อยสองร้อยบางที่ก็ฟรีนะแต่ที่เนี่ยสี่ร้อยมันก็เลยดูแพงกว่าที่อื่นสองเท่า แต่ว่าพอมาคิดเป็นเงินไทยก็แค่ประมาณร้อยยี่สิบบาท แต่มาดูห้องก่อนฮะ ดีกว่าที่อื่นแน่นอน นี่ขนาดเราบอกเขาแล้วนะว่า single room นะเขาก็ให้มาสองเตียงนะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะฮะ และที่สำคัญคืออันนี้เป็นที่แรกนะ ตั้งแต่มาเดินทาง นี่เว้ย มีห้องน้ำในตัวเหี้ยแต่ไม่มีความหมายเลย เต็มที่เราฉี่เราไปฉี่ข้างนอกก็ได้นะฮะ ก็ตามนั้นนะ มีที่อาบน้ำไม่รู้มันจะ hot หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบอาบน้ำก่อนแล้วกัน อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งมีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบนะ แผนสองนะฮะอ่า episode สองของเราเราพังยับเลยนะฮะ ด้วยความที่ว่ามาแบบไม่มีข้อมูลนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวผมไปเล่าตอนมื้อค่ำแล้วกันนะ ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ เราใช้เวลาไปอ๋อเราเดิน เก้า กิโลนะฮะ วันนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ ชั่วโมงใช้ได้อยู่นะฮะ ถือว่าเร็วไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ด้วย ทางไม่ค่อยชันบ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีมื้อค่ำแล้วก็มาบอกข่าวร้ายมื้อค่ำนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาฟังข่าวร้ายไปพร้อมกันนะ เซ็งมาก ครับอาบน้ำแล้วนะ หนาวเหี้ยๆเลย <laughs> แม่งมีห้องน้ำส่วนตัวแต่ไม่มีน้ำร้อนนะ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะฮะ อยากให้ดูวิวจากหน้าต่างโรงแรม ดูปากดิดูปาก ปากแตกหมดแล้ว โอเคครับก็ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะฮะมันมีพวก shop ขายของนะฮะ ไม่ไหวนะถุงมือที่ซื้อมานะฮะมันช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปดูถุงมือใหม่แล้วก็เสื้อนะฮะเราใช้เสื้อกันลมแบบของเวียดนามกากๆร้อยกว่าบาทนะเหมือนเป็นผ้าล่มอะนะฮะเอาไม่อยู่นะเดี๋ยวลองไปดูก่อนถ้าเสื้อมันไม่แพงมากนะเดี๋ยวซื้อเสื้อดีๆอีกสักตัวหนึ่งนะเพราะว่าไอ้ธงอ่าโทลงลุงลาพาสอะไรนั่นเนี่ย หนาวแน่นอนนะหนาวกว่านี้แน่นอนนะห้าพันกว่าเมตรอะไอ้นี่แค่สามพันหก สามพันเจ็ดนะตามนั้นนะเดี๋ยวยังไงขอไปช้อปปิ้งก่อนแล้วกันถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะอ่านมาให้ดูตามนั้นฮะ โอเคฮะก็ ที่พักเราอยู่ตรงนั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อ่าเนี่ยฮะ Information Center นะฮะตรงศูนย์ข้อมูลนะฮะ ซึ่งสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะก็เอาเป็นว่าไม่ต้องรอมื้อเย็นแล้วกันนะแจ้งข่าวร้ายให้ทราบตรงนี้แล้วกันนะก็คือว่า ไอ้ Tilicho Lake ไปไม่ได้เว้ย เฮ้ยมันปิด <laughs> คือคือจริงๆมันบอกกะไม่ได้เหมือนกันนะช่วงนี้อากาศมันเลวร้ายนะก็คืออย่างที่เห็นนะมีหิมะตกนะฮะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะนะครับแล้วมันมีแลนด์สไลด์ด้วยนะฉะนั้นมันอันตรายมากนะเขาบอกว่าถ้าไปเนี่ยเต็มที่ก็ไปได้แค่ base camp นะฮะ เอาไงดีวะเดี๋ยวขอคิดคืนนึงนะว่าโอเคแม่งไปดูทะเลสาบไม่ได้ไปนอนแม่ง base camp ก็ยังดีวะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันไปแล้วมันก็ต้องกลับมาที่เมืองนี้ที่เดิมใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เราดูอีกทีนะแต่ว่าโอ้โหนี่คือแบบ episode episode สองของเรานะไฮไลท์ก็คือ Tilicho Lake นะจะไปดูทะเลสาบที่สูงที่สุดนะฮะของเนปาลนะสุดท้าย ไปไม่ได้นะอันตรายก็เอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงคืนนี้ขอคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะข้าม part เข้าสู่ episode สามดีหรือเปล่าหรือว่าขอไปแตะ base camp มันก็ยังดีนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะตอนนี้ไปหาซื้อเสื้อซื้อถุงมือก่อนแล้วกันนะ Namaste ไม่มีใครอยู่เลยเว้ย เนี่ยกันลมน่าจะแบบเนี้ยน่าจะดีหน่อย เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเพราะว่าเห็นมีอยู่สองร้าน Namaste You are the owner?
How much for uh, the shirt like this to protect from the windy?
Uh, for wind, this one?
Uh, something like this, right?
Yeah, this one.
So how much?
I think this one we don't have the big size.
Uh, you have o- only uh, the show, right?
Yeah, yeah.
Uh, because I I have I uh, actually I already have, but it's I think it's not not uh, good quality.
Uh,
And how about the the glove?
Gloves?
Glove to protect for the uh, I think uh, I have uh, not quality glove too, so I think it's quite uh, very cold, right, at the past.
Yeah, yeah.
So which one is the best?
So many kind actually different. But this one is a little bit thick.
Uh-huh.
Quality is different. This one a bit more cheaper.
Uh-huh. This but but this is the the uh for quality is good, right?
Yeah, this is the yeah good one.
So how, how much for this?
This one is one thousand.
One thousand?
Yeah, fifty.
Can make a discount more?
Actually, this one but not so good. This one is this one is okay. This one you can wear
Eight hundred.
nine hundred. I can make it.
อ่า อ่าโอเค เราต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ต่อไม่เก่งใจเขานะ คืออันเนี้ยพันหนึ่งก็สองร้อยกว่านะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ แต่ว่ามันก็โอเคน่าจะพอใช้ได้อยู่นะยังคือเข้าใจว่าตอนข้าม pass เนี่ยมันน่าจะหนาวมากนะ แล้วพอมือมันหนาวมันแข็งมันทรมานมากนะ เราต้องอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราจะอยู่ที่ high camp ด้วยนะ high camp ก็สูงหนาวเหมือนกันนะ ฉะนั้นเรายอมจ่ายตังค์ดีกว่า โอเค ตามนั้นฮะ ไอ้นี่ก็อ่าสองร้อยห้าสิบ ส่วนเสื้อไม่มีไซส์เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งโอเคฮะก็สำรวจมาหลายร้านแล้วนะฮะ ร้านนู้นนะฮะไอ้ร้านเมื่อตะกี้นะ เจอเสื้ออีกร้านหนึ่งนะ มันอ่าพันแปดนะครับ แต่ว่าอ่าคุณสมบัติเหมือนกับเสื้อเวียดนามที่เราซื้อมาเลยนะ แต่ว่าคือมันเป็นตัวที่ผมไม่ได้เอามาเว้ย <laughs> ผมมีอยู่หลายตัวนะ แล้วผมเสือกเอาตัวบางมานะ แล้วผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเอาอยู่นะที่ซื้อที่อ่ากาดมันดุนะ สรุปมันต้องมีกันลมอีกสักชั้นหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ต้องดีพอสมควรนะ กลายเป็นว่าก็ไม่ work นะ สุดท้ายก็เลยอ่าร้านนี้น่าจะดูดีหน่อยนะ มันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โอเค I take that one. Yeah. Do you have a new one? Do do you have a new one?
Other color?
Uh the same color, the red or yellow or or uh, orange, but I think the size is the same. This red is okay. I like the colorful. <laughs> Yeah, yeah, yeah. This this better with uh, prepare the color, but I think it's uh smaller, right?
Mm, this one large.
อ๋อ maybe can try โอเคฮะ เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกัน ก็ไอตัวนี้นะ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะดีกว่าไอตัวที่ พันแปดร้อย นะ เพราะว่าดูเนื้อผ้ามันก็จะน่าจะอุ่นหน่อยนะ แล้วเขาเขาบอก these are protect from windy, right?
Yeah, win.
โอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่าใส่ได้หรือเปล่าพอดีจริงๆ ตอนแรกจะซื้อพันพันแปดที่นู่นแล้วแหละ แต่ว่าอ่ามันไม่มีสีนะ มันมีแต่สีอื่นนะ เออ โอเค อันนี้อ่า
Um,
พอดีนะฮะ So do you have the same size but uh another color ฮะโอเค ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าดูคุณภาพเขาแล้วเฮ้ยใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็คือที่สำคัญเราต้องการแบบกันลมนะ ซึ่งอันนี้มันกันลมนะฮะ อ่ะ ตามนั้นนะฮะ The North Face นะ เจ็ดร้อย <laughs> รู้กัน โอเคฮะ จบสิ้นภารกิจนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เรากลับไปคิดดูว่าเราจะไปลุยตรงอ่าที่ Lukla Lake Base Camp ดีหรือเปล่านะ แต่น่าเสียดายมากนะ เราไปตรงทะเลสาบไม่ได้นะ เป็นเฉพาะแม่งช่วงเดือนเนี้ยช่วงเนี้ย <laughs> ถ้ามามีนานะฮะปีอื่นอาจจะไปได้ก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะ ตามนั้นนะ บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบาย เอ๊หมาดอย โอเคครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมนูอาหารค่ำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น chicken curry นะฮะ ก็ เท่าที่ดูราคานะครับ ก็ไม่ได้แพงจากที่อื่นมากนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อย รูปีนะ ไม่น่าจะเกินนะครับ ก็ถือว่าพอรับได้อยู่นะ แล้วก็ อ่าก็โอเค ประมาณนั้น ทีนี้ เรามาอัปเดตกันต่อนะฮะ กับ ข่าวร้ายที่บอกว่าไอ episode สองของเราล่มไม่เป็นท่าเลยนะฮะ ก็คือ อ่าไม่สามารถที่จะไป สำเร็จเป้าหมายที่ Tilicho Lake ได้นะฮะ ก็เป็นทะเลสาบนะฮะ ที่ใหญ่ที่สุดในเขาว่าในโลกนะ แต่จริงๆก็คืออ่าเท่าที่ไปเช็คดูก็ถือว่าในเนปาลแล้วกันนะ แต่เราก็อยากไปอยู่ดีอะคุณนึกออกไหมแม่งทะเลสาบที่แม่ง ห่างไปอีกแค่ไม่กี่กี่กิโลอะเดินไปอีกสองวันก็ถึงนะฮะ คือบางคนเดินขยันขยันเนี่ยวันเดียวก็ถึงนะฮะ เซ็งมาก อืม ผัดไก่อร่อยดีฮะ มีหยวก แล้วก็ เครื่องแกงเขาเครื่องเทศเขาก็สีเหลือง ก็โอเคฮะใช้ได้เผ็ดๆหน่อยๆ <coughs> ทีนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่าจะไปตรง base camp ดีไหมนะครับ คือ ฟังข้อมูลมันไม่แน่ใจบางคนบอกไปได้ บางคนบอกไปไม่ได้ ผมก็เลยมาคิดดูว่า นั่งนึกดูจริงๆเราเอาว่าในเมื่อไปตรงทะเลสาบไม่ได้ขอแบบดันด้น คือแพ้ก็แบบแพ้ให้แบบสุดดีกว่านะ ก็คือไปที่แบบ base camp ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาคิดไปคิดมาไอ้เหี้ยมึงจะดันทุลังไปทำไมวะไอ้บอล <laughs> มึงก็เออไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ก็จบนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เลยก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไปดีกว่านะ ถึงแม้ว่าจะไป base camp ก็ไม่ไปแล้วนะ เพราะว่า ระหว่างทางเนี่ยมันมี landslide ที่ชันมากนะ ผมเห็นรูปจากไอ้เจ้าเจ้าเบียร์สดอ่ะ อืม ที่เขาเขาเขามาตรงทะเลสาบตรงนี้ landslide แล้วมันชันมาก แล้วตอนนี้ก็คือมีหิมะใช่ไหมฮะ คือถ้ามันลื่นลงไปนี่คือตายอะฮะ เราก็เลยคิดว่าเอออย่าไอบอลมึงไม่ต้องดันทุลังขนาดนั้นก็ได้นะ ก็ โอเคฮะเอาเป็นว่า ขอจบ episode สอง ด้วยความ fail นะฮะ เราไม่สามารถที่จะไปจบ episode สองของเราที่ทะเลสาบได้ฮะ ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าสู่ episode สาม episode สามไม่ยาวฮะก็แค่ จากเนี้ยฮะ Manang เราจะข้าม ไปยังเมืองจอมสันนะฮะก็คือข้ามทงลาพาส นะฮะ เดี๋ยวมาดูฮะประมาณอีก สามสี่ วันจากเนี้ยเราจะได้ข้ามทงลาพาสที่เมื่อกี้ไปซื้อเสื้อมาเพื่อเตรียมหนาวมากแน่ๆ เดี๋ยวไปรอดูกัน โอเคครับพรุ่งนี้เข้าสู่ episode สาม ส่วนวันนี้ขอจบ episode สองกับ chicken curry แล้วกัน <laughs> โอเคฮะ อร่อยใช้ได้ฮะ แต่ถ้าจะให้ดีมันต้อง ราดข้าวเหมือนบ้านเราอะ กินแบบเป็นกับแบบผู้ดีนี่ไม่ค่อยถนัด <laughs> เราต้องกินราดข้าวแบบนี้แหละอืม เนี่ยสะใจว่ะ